สวัสดีตอนเช้าครับทุกท่านครับ ทุกท่านเห็นพระจันทร์ไหมครับ อยู่ตรงกลางตรงปลายยอดมะยมพอดีเนาะ เหนือขึ้นไปจะเป็นดาวประกายพฤกษ์นะครับ พระจันทร์เป็นพระจันทร์เสี้ยวเนื่องจากเป็นวันแรม หลายๆค่ำแล้วน่าจะประมาณ สิบสาม สิบสี่ค่ำแล้วล่ะเสี้ยวนิดเดียวนะครับ เนี่ยตรงตรงปลายมะยมพอดีเนาะทุกท่านวันนี้ ก็อุณหภูมิเย็นสบาย ยี่สิบสี่ องศานะครับทุกท่านความชื้น แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีน้ำ น้ำค้างนะครับเกาะหลังคารถนะทุกท่าน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยความชื้นจะมีน้ำค้างเกาะหลังคารถเนาะ ทีนี้ก็จะมีบน บนหลังคารถก็จะเป็นแก้วเครื่องดื่มทุกท่าน ตื่นกันหรือยังครับมาชวนทุกท่านดื่มเครื่องดื่มที่แสนอร่อยนะครับขอให้เช้าวันนี้เป็นเช้า วันใหม่เป็นวัน เริ่มต้นแห่งความโชคดีของของหลายๆคนของทุกท่านแล้วก็รวมผมเองด้วยนะ โชคดีกันนะครับทุกท่านวันนี้ก็มาดื่มเครื่องดื่มร้อนๆนะ คนฟังเสียงสักหน่อย เนี่ยนะครับ ก็ มาชมวิวหน้าบ้านด้วยกันนะท่านหน้าบ้านผมนะท่านก็อยู่หน้าบ้านท่านหรืออยู่ในบ้านท่านนั่งโต๊ะ ดูข่าวนะ แต่ผมก็ชอบหน้าบ้านมากกว่านะดูโล่งดีอากาศดีนะทุกท่าน ก็ดื่มเครื่องดื่มร้อนๆนะทุกท่าน ดูพระจันทร์เสี้ยวหน้าบ้านไปด้วยเห็นไหมทุกท่านเห็นไหม อยู่ใต้ดาวประกายพฤกษ์แล้วน่าจะเป็น แรมประมาณสิบสามค่ำแล้วเนาะ ดื่มแล้วชื่นใจจริงๆ อืม เห็นนิดเดียวบังต้นไม้พอดีเลย พรุ่งนี้ก็ไม่น่าจะเห็นแล้วนะน่าจะ พระจันทร์น่าจะต่ำกว่ายอดไม้หน้าบ้านแล้ว เป็นวันแรมแล้วเริ่มต้นเป็นวันแรมแล้ว เหนือพระจันทร์ขึ้นมา ในเส้นขอบฟ้าประมาณ ห้าเมตรก็จะเป็นดาวประกายพฤกษ์ก็แสดงว่าตีห้าแล้วนะครับตีห้ากว่าแล้ว อืมท้องฟ้าส่วนอื่นเป็นแบบไหน ไม่มีเมฆนะครับไม่มีเมฆเลย ครับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับเจอกัน เช้าวันใหม่พรุ่งนี้ก็แล้วกัน คลิปนี้ก็สวัสดีครับ